โอเค สวัสดีทุกคนด้วย ตอนนี้คุณกับผม asia นะครับผม ในรายการ asia Gaming Review ตอนนี้ก็อยู่กับ MC HyPixel dot net ใช่ ก็อยู่กับเกมเขาจะมีให้เลือกหลายโหมดนะ นี่ก็จะเป็นโหมดเพนบอลนะครับผม ก็จะมีแยกฝั่งมั้ง แดงกับน้ำเงินมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ สองฝั่ง นี่ครับ ใช่ มีแดง ไอเราเป็นม่วงหรือน้ำเงินเนี่ย นะครับ เราจะยิงเขาครับ เฮ้ย อยู่ไหนหมด นี่ เขาจะให้กระสุนมาประมาณ เอ้า เขาจะให้กระสุนมาเท่านี้นะครับผมอ๋อมี purple โอ้ย มี purple กับ orange นะครับ ส้มกับม่วง อะไรเอ่ย อะไรวะ คิวคอน อ๋อ อ๋อ ถ้าเราคิวได้เท่าไหร่เราก็จะ อันนะ เฮ้ย เอ้า โอ้ โดนหลัง เรื่องฆ่าใครไม่ได้เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพนบอลนี้ก็นะ อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ได้10คน โอ้ย โอ้ย ใครจะเอา ใครจะเอา ได้เสมอ ปุ๊บปุ๊บได้เสมอ ได้เสมอ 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 เรียบร้อย ได้10คอย คอยหรือคอน โอ้ ยังอ่ะ โอ้ย โทษ กดผิด เอ้า เฮ้ย อะไรอะ ใครจะเอา ไอ้นี่เรียบร้อยได้อีก10คอย เฮ้ย ชึบ ปึ๊บ เรามาแล้ว พระเอกมาแล้ว บุกฐาน เรียบร้อย เนี่ยไงล่ะ พระเอกมาเงี้ยว พระเอกน้ำเงี้ยว ไม่ใช่อะ พระเอกมาแล้ว ไม่ใช่พระเอกน้ำเงี้ยว โอ้ย โอ้โห โดนดัก อ่ะ เรามาดูครับว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้มั่ง มีอยู่เท่าไหร่กี่คอนเนี่ย ไม่รู้อะ โอ้ ตกใจ Storm Arm เหรอใช้4คอน โอเค อ๋อ นี่คือคอนนะครับ ผมว่าเรามีกี่คอน อาจจะยังไม่ทันใช้ Storm Arm เลย งงแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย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 อ้าว ได้มา4 อันแล้ว คิวได้8คน อ๋อจะเยอะตามจำนวนที่เราคิวนะ ร้อยร้อยร้อย Storm Arm มาแล้ว โอ้ โหโยนไม่ทัน อุ้ยโดนโดน โดนดิเอ้ยเรียบร้อยโอ้ โดนอีกแล้ว เฮ้ย นี่เฟียงเข้าไปโอ้ยมันทำไมมันโหดจังวะ ตกกระจายตกกระจายตกเลยปุ๊บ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  เอ้า โดนอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยไล่ปลาเอ้า ตอนนี้ทีมเราก็ เฮ้ย เอามารวมกันได้ด้วยเอ้า เอ้า โดนอีกแกเซ็งอะนะ นี่หนึ่งตัว อุ้ยมีใครโยนระเบิดกันเอ้าจบไปแล้ว โอ้แพ้เอ้ยเราแพ้ ลองดูดิโอ้มี130แล้วสุดยอด ช็อปเลย แพง งั้นจบแล้วล่ะบ๊ายบาย